ตำนาน นาจา เทพนักรบแห่งสวรรค์ นาจา เป็นหนึ่งในเทพที่มีชื่อเสียงมากที่สุด ในตำนานจีน ได้รับการบูชาในศาสนาเต๋า และพุทธศาสนาในจีน ไต้หวัน ฮ่องกง และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตำนานของเขาถูกเล่าผ่านวรรณกรรม ห้องสินซึ่งเป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับสงครามการเปลี่ยนผ่านของราชวงศ์ซางและโจว ในสมัยราชวงศ์ซาง แม่ทัพหลี่จิ้ง เป็นขุนพลผู้ครองป้อมปราการเฉินถางกวน ภรรยาของเขาคือ หญิงอินสือ เมื่อนางตั้งครรภ์ลูกคนที่สามกลับพบสิ่งผิดปกติ เพราะแทนที่จะตั้งครรภ์เป็นเวลา 9-10 เดือน นางกลับตั้งครรภ์ยาวนานถึง 3 ปี 6 เดือน เมื่อถึงเวลาให้กำเนิด นางอินสือไม่ได้ให้กำเนิดทารกปกติ แต่กลับคลอดออกมาเป็นลูกกลมๆสีเนื้อ ที่ดูคล้ายไข่มุกขนาดยักษ์ แม่ทัพหลี่จิ้ง ตกใจมากคิดว่าภรรยาตนให้กำเนิดปีศาจ จึงใช้กระบี่ฟันลูกกลมนั้นออก ปรากฏว่ามีเด็กชายรูปร่างสมบูรณ์แข็งแรงกระโดดออกมา เด็กคนนี้ไม่ใช่ทารกธรรมดา เพราะเขามีรูปลักษณ์ที่งดงามดวงตาเปล่งประกาย และมีพลังวิเศษติดตัวมาแต่กำเนิด เทพเจ้าไทอี้เจินเหริน ปรมาจารย์เซียนแห่งเขาฉินหลงซาน ได้มาพบเด็กน้อยและทำนายว่า เขาจะมีชะตากรรมอันยิ่งใหญ่ ไทอี้เจินเหริน จึงรับนาจาเป็นศิษย์พร้อมมอบของวิเศษ2ชิ้นให้คือ 1. ห่วงจักรสวรรค์ อาวุธเวทมนต์ที่สามารถทำลายสิ่งต่างๆได้ 2. หอกเพลิง หอกที่ลุกเป็นไฟใช้สังหารศัตรู นาจา เป็นเด็กที่ซุกซน และมีนิสัยดื้อรั้น เขามีพลังพิเศษเหนือมนุษย์ แม้จะอายุเพียง7 ขวบ แต่ก็สามารถใช้อาวุธวิเศษได้อย่างเชี่ยวชาญ วันหนึ่ง นาจาไปเล่นน้ำที่ทะเลใกล้ป้อมเฉินถางกวน และใช้เวทมนต์เรียกฝน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ท้องทะเลปั่นป่วน เทพมังกรแห่งทะเลตะวันออก เอากวาง โกรธมากเพราะเห็นว่านาจาทำให้สมดุลแห่งท้องทะเลแปรปรวน จึงส่งบุตรชายของตนคืออาวปิ่ง มาต่อสู้กับนาจา การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด จนในที่สุด นาจา ใช้หอกเพลิง แทงอาวปิ่งจนเสียชีวิต เมื่อราชามังกรทะเล รู้ข่าวว่าบุตรชายถูกฆ่า เขาโกรธมากและร้องเรียนต่อเง็กเซียนฮ่องเต้ แม่ทัพหลี่จิ้งเองก็หวาดกลัวว่าจะถูกเทพเจ้าสวรรค์ลงโทษ หลังจากที่นาจาได้สังหารอาวปิ่ง บุตรชายของราชามังกรทะเลตะวันออกอาวกวาง โทสะของราชามังกรก็ปะทุขึ้น เขาเดินทางขึ้นสวรรค์ เพื่อร้องเรียนเง็กเซียนฮ่องเต้ ขอความเป็นธรรมให้ลูกชายของตน ขณะเดียวกัน แม่ทัพหลี่จิ้ง ผู้เป็นบิดาของนาจา ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก แม้เขาจะเป็นแม่ทัพที่ซื่อสัตย์ แต่เมื่อบุตรชายของเขา สังหารทายาทของมังกรทะเล ก็อาจนำภัยพิบัติมาสู่ตระกูล ราชามังกรทะเลไม่เพียงแต่ร้องเรียนต่อเม็กเซียนฮ่องเต้ แต่ยังร่วมมือกับมังกรแห่งท้องทะเลทั้งสี่ ตะวันออก ตะวันตก เหนือ ใต้ เพื่อกดดันให้สวรรค์ต้องลงโทษนาจา ทะเลที่เคยสงบเริ่มบ้าคลั่ง พายุฝนกระหน่ำหนักจนบ้านเรือนเสียหาย น้ำท่วมป้อมเฉินถางกวนจนผู้คนเดือดร้อน เทพสวรรค์เองก็เริ่มลังเลว่าจะลงโทษนาจาหรือไม่ ขณะที่หลี่จิ้งเองก็ตกอยู่ในภาวะที่ต้องเลือก ระหว่างครอบครัวกับความรับผิดชอบต่อราชสำนัก นาจาเองตระหนักถึงผลกระทบที่ตนก่อไว้ แม้ว่าเขาจะสังหารอาวปิ่ง เพราะเป็นการป้องกันตัว แต่การกระทำนี้ทำให้ความสมดุลของโลกเปลี่ยนไป เทพเจ้าและมนุษย์ต่างต้องเดือดร้อน เขาจึงตัดสินใจเลือกหนทางสุดท้าย เพื่อปกป้องพ่อแม่ และผู้คนในเฉินถางกวน นาจาตัดสินใจ สละชีวิตของตนเอง เพื่อชดใช้กรรม ก่อนจะปลิดชีพตนเอง นาจาไปบอกลามารดา หญิงอินสือ นางร่ำไห้ด้วยความอาลัย แต่ก็รู้ว่า นาจาต้องแบกรับกรรมของตนเอง นาจาคุกเข่าต่อหน้ามารดา และเอ่ยว่า แม่ข้า ข้าเกิดจากดอกบัวมิได้เป็นมนุษย์โดยแท้จริง วันนี้ข้าขอมอบร่างกายคืนสู่ธรรมชาติ ขอให้พ่อแม่พ้นภัยจากเคราะห์กรรมที่ข้าก่อขึ้น จากนั้น นาจาใช้หอกเพลิง ค่อยๆ ควักตับไตและอวัยวะภายในออกมา เป็นการชดใช้ชีวิตให้แก่ราชามังกรทะเล ร่างกายของเขาค่อยๆอ่อนแรงลง โลหิตไหลท่วมพื้น นาจาพูดประโยคสุดท้ายก่อนสิ้นใจ ชีวิตนี้เป็นของข้า ข้าใช้คืนให้ฟ้าและดิน ขอเพียงพ่อแม่ได้อยู่อย่างสงบสุข จากนั้นร่างของนาจาก็ล้มลง กลายเป็นเพียงร่างไร้วิญญาณ หลังจากที่นาจาใช้หอกเพลิงแทงร่างของตนเองเพื่อชดใช้กรรม ดวงวิญญาณของเขาล่องลอยออกจากร่าง เลือดของเขาไหลซึมลงดิน หลอมรวมกับสายลมและสายน้ำที่เคยเป็นพลังแห่งชีวิตของเขา ทว่าแม้ร่างกายจะดับสูญ แต่วิญญาณของเขายังคงอยู่ เพราะชะตาของเขายังไม่ถึงการสิ้นสุด หลังจากสิ้นชีพ วิญญาณของนาจาไม่ได้ไปสู่ปรโลกในทันที ด้วยพลังและจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง เขายังคงวนเวียนอยู่บนโลกมนุษย์ ทว่าผู้เดียวที่สามารถรับรู้ถึงวิญญาณของเขาได้คือเซียนไทอี้เจินเหริน อาจารย์ของนาจา เซียนไทอี้เจินเหรินตระหนักดีว่าการตายของนาจา เป็นเพียงการชดใช้ต่อโลกมนุษย์ แต่ชะตากรรมที่แท้จริงของเขา ยังไม่ได้รับการเติมเต็ม เซียนผู้เมตตาจึงเดินทางมายังสุสานร้าง ที่มีซากศพของนาจาถูกฝังไว้ พร้อมกับถือรากบัวศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นวัตถุแห่งสวรรค์ที่สามารถหล่อหลอมร่างกายใหม่ขึ้นมาได้ เซียนไทอี้เจินเหรินใช้เวทมนต์โบราณประกอบพิธีคืนชีพ ด้วยการรวบรวมพลังของดิน น้ำ ลมและไฟ หล่อหลอมร่างใหม่ให้นาจาขึ้นมาจากรากบัวศักดิ์สิทธิ์ รากบัวขาวบริสุทธิ์ ถูกนำมาใช้แทนเลือดเนื้อของเขาทำให้ร่างใหม่นี้แข็งแกร่งกว่าร่างเดิม ไร้ซึ่งพันธะทางสายเลือดกับครอบครัวเดิม พลังแห่งหยางและหยิน ถูกผสานลงไปในร่างใหม่ทำให้เขามีพลังแห่งสวรรค์ และความเป็นอมตะ พลังแห่งสายน้ำจากทะเลตะวันออก ถูกเรียกมาเพื่อชำระล้างกรรมเก่าทำให้วิญญาณของเขาบริสุทธิ์ขึ้น พลังแห่งเพลิง จากหอกเพลิงของเขา ถูกผสานเข้าไปในหัวใจของร่างใหม่ทำให้เขายังคงมีจิตวิญญาณแห่งนักรบ เมื่อพิธีเสร็จสิ้น แสงสีทองส่องประกายออกจากร่างของนาจา และลมหายใจแรกของเขาในร่างใหม่ก็เริ่มขึ้น เมื่อลืมตาขึ้นในร่างใหม่ นาจาพบว่าร่างของเขาแข็งแกร่งขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ ร่างกายที่สร้างจากรากบัวทำให้เขากลายเป็น เทพนักรบที่ไม่มีข้อจำกัดของมนุษย์ เขาไม่ต้องแบกรับชะตากรรมเดิมที่เคยมี ไม่ต้องเป็นบุตรของหลี่จิ้ง ไม่ต้องเป็นเพียงเด็กน้อยแห่งดินแดนเฉินถังกวนอีกต่อไป เขาคือ นาจาแห่งกายบัว นักรบแห่งสวรรค์ ผู้ที่จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรม โดยไม่มีพันธะใด ๆ หลังจากคืนชีพ นาจาไม่ได้กลับไปหาครอบครัวของเขาอีก เพราะในความรู้สึกของเขา ตัวตนเดิมได้ตายไปแล้ว ตอนนี้เขาคือเทพนักรบ ผู้รับใช้สวรรค์ และต้องเดินหน้าต่อไป บนเส้นทางใหม่ที่ถูกกำหนดไว้ หลังจากที่คืนชีพแล้ว นาจาได้รับมอบหมาย ให้เป็นหนึ่งในแม่ทัพของสวรรค์ และต่อมาได้มีบทบาทสำคัญ ในสงครามห้องสิน การศึกระหว่างราชวงศ์ซางและโจ ซึ่งเป็นสงครามระหว่างมนุษย์ และเทพ เขากลายเป็นหนึ่งในยอดนักรบ ของกองทัพสวรรค์ ต่อสู้เคียงข้างเทพเจ้าต่างๆ เพื่อรักษาความสมดุล ระหว่างสวรรค์และโลกมนุษย์ แม้ว่านาจาจะสูญเสียตัวตนเดิมไป แต่จิตวิญญาณของเขายังคงเป็นของนักสู้เสมอ เขาไม่ใช่เพียงเด็กที่ซุกซนอีกต่อไป แต่เป็นเทพแห่งนักรบผู้ไม่ยอมแพ้ ต่อโชคชะตา นาจาแห่งกายบัว สงครามห้องสินเป็นสงครามครั้งใหญ่ในตำนานจีนที่เกิดขึ้นในปลายราชวงศ์ซาง เมื่อพระเจ้าโจ้หวัง ฮ่องเต้องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ซาง ปกครองด้วยความโหดร้ายและหลงใหลในมเหสีปีศาจตาจี้นำไปสู่การล่มสลายของราชวงศ์ เทพสวรรค์เห็นว่าราชวงศ์ซางถึงคราวล่มสลาย จึงเลือกพระเจ้าโจอูหวัง แห่งตระกูลโจ ให้เป็นจักรพรรดิองค์ใหม่ เพื่อสร้างราชวงศ์โจ แต่การเปลี่ยนผ่านอำนาจนี้ไม่ง่าย เง็กเซียนฮ่องเต้จึงมีบัญชา ให้เหล่าเทพและเซียน ช่วยเหลือฝ่ายโจในการโค่นล้มซาง นาจาซึ่งเป็นขุนพลสวรรค์ผู้กล้าหาญก็ได้รับบัญชาให้ลงมาร่วมศึกในฐานะขุนพลฝ่ายโจ นาจาได้รับแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพฝ่ายโจ โดยอยู่ภายใต้การนำของเจียงจือหยา เซียนแห่งสวรรค์ ผู้มีหน้าที่แต่งตั้งเทพเจ้า และวางแผนการรบ เขาเข้าร่วมกับขุนพลคนสำคัญอื่นๆ เช่น หยางเจี้ยน เทพสามตา ผู้เป็นขุนศึกที่แข็งแกร่ง เหลยเจิ้งจือ เทพแห่งสายฟ้าที่มีปีกบนหลัง เวินจง อดีตขุนพลฝ่ายซาง ที่ต่อมาหันมาช่วยฝ่ายโจ นาจาได้รับอาวุธวิเศษของตนกลับคืนมา ได้แก่ ริบบิ้นไหมแดง ใช้โจมตีและจับศัตรู ห่วงจักรสวรรค์ อาวุธทรงพลัง ที่สามารถทำลายล้างศัตรู หอกเพลิง หอกที่ปล่อยเปลวไฟอันร้อนแรง กงล้อไฟ กงล้อช่วยให้เขาเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ในสงครามครั้งนี้ นาจาปะทะกับขุนศึกฝ่ายซางมากมาย หนึ่งในคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือ สือเทียนจุน เซียนฝ่ายมารที่ใช้มนต์ดำ สือเทียนจุน สร้างกระจกมายาที่สามารถสะท้อนพลังของศัตรู และปล่อยพลังสังหารที่ทำให้ทหารของฝ่ายโจล้มตายเป็นจำนวนมาก เมื่อเห็นเช่นนั้น นาจาก็ตะโกนว่า ข้าจะจัดการเจ้าเอง นาจากระโดดขึ้นฟ้า หมุนห่วงจักรสวรรค์ แล้วขว้างออกไป พลังของจักรทำลายกระจกมายาแตกเป็นเสี่ยงๆ จากนั้นเขาใช้หอกเพลิง พุ่งเข้าใส่สือเทียนจุน แทงทะลุร่างของเขาจนมอดไหม้ ศึกแรกของนาจาสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะ หลังจากต่อสู้มาหลายศึก นาจาก็ต้องเผชิญหน้ากับหลี่จิ้ง ผู้เป็นบิดาอีกครั้ง เพราะหลี่จิ้งยังคงรับใช้ฝ่ายซางในช่วงแรก เมื่อพ่อลูกต้องเผชิญหน้ากัน กลางสมรภูมิ หลี่จิ้งลังเลใจ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจโจมตีนาจา เพราะเชื่อว่านาจายังคงเป็นภัยต่อสวรรค์ นาจาหลบการโจมตีและกล่าวว่า ท่านพ่อ ท่านยังไม่ให้อภัยข้าอีกหรือ เจ้ายังเป็นปีศาจที่สร้างความวุ่นวาย เมื่อเห็นว่าหลี่จิ้งไม่ยอมรับฟัง นาจาจึงใช้ริบบิ้นไหมแดง พันร่างของบิดา และตรึงเขาไว้ ข้าจะไม่สู้กับท่านพ่ออีกแล้ว ในที่สุด หลี่จิ้งก็ยอมแพ้ และหันมารับใช้ฝ่ายโจในภายหลัง เมื่อสงครามใกล้สิ้นสุด นาจาได้ร่วมมือกับหยางเจี้ยน และเหลยเจิ้งจือ บุกเข้าไปในพระราชวังของซาง พวกเขาต้องต่อสู้กับตั้นจี มเหสีปีศาจ ผู้ใช้มนต์ดำหลอกล่อพระเจ้าโจ้หวัง ตั้นจี ใช้มนต์สะกด เพื่อทำให้เหล่าทหารของโจคลุ้มคลั่ง แต่พลังของนาจาไม่อาจถูกควบคุมได้ เขาใช้หอกเพลิง แทงทะลวงกำแพงมนต์และทำลายค่ายกลของนาง แม้ว่าสุดท้ายตั้นจีจะถูกจับและถูกสังหาร แต่พลังแห่งปีศาจยังคงอยู่ ทำให้เกิดพายุทำลายล้างในวังซาง นาจาพุ่งขึ้นไปบนฟ้า และใช้ห่วงจักรสวรรค์ตรึงพายุไว้ ก่อนจะใช้ริบบิ้นไหมแดง ดูดซับพลังของมันไปจนหมด หลังจากสงครามสิ้นสุดลง พระเจ้าโจอู่หวัง ได้ขึ้นครองราชย์และเจียงจือหยา ได้ประกาศแต่งตั้งเหล่าขุนพลที่เสียชีวิตให้เป็นเทพเจ้า นาจาได้รับแต่งตั้งเป็น จงถันชัยเสิน ขุนพลแห่งแท่นกลางฟ้า มีหน้าที่ปกป้องเด็กๆและนักรบ เขาไม่ได้กลับไปใช้ชีวิตในโลกมนุษย์อีกต่อไป แต่กลายเป็นหนึ่งในขุนพลแห่งสวรรค์ที่มีอำนาจสูงสุด พลังที่ยิ่งใหญ่ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง นาจาเรียนรู้ว่าเขาต้องใช้พลังเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ความสัมพันธ์ของครอบครัวอาจไม่อาจกลับมาเหมือนเดิม แม้เขาจะคืนชีพ แต่เขากับพ่อไม่อาจเป็นเหมือนเดิมได้อีก ทุกสิ่งมีวัฏจักร ราชวงศ์ซางถึงจุดจบ และนาจาเป็นผู้ที่ช่วยนำพาสู่ยุคใหม่